สวัสดีค่ะ คลิปนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาดูใบสลิปที่สแกมเมอร์ส่งมาให้กับเหยื่อทุกคนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยสแกมเมอร์ก็จะคุยไม่ถึงสองเดือนนะ ก็จะเริ่มออกกลอุบายแล้วล่ะว่าจะโอนเงินมาให้นะ ช่วงนี้เนี่ยยอดเงินไม่ค่อยสูงนะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ สองหมื่น สามหมื่น ดอลลาร์นะคะ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เนี่ยก็เท่ากับ สามแสนสามหมื่น นะ อ่า ช่วงนี้ก็จะยอดแบบไม่เกิน ห้าหมื่น นะคะ อ่า เดี๋ยวเราพามาดูนะคะว่าใบเสร็จแต่ละใบเนี่ยปัญหามีอยู่ที่ไหน ทำไมส่งมาให้แอดมินดูแล้วแอดมินบอกเลยว่าของปลอมนะ แล้วทำไมคนที่ได้รับเนี่ยเราดูยังไงเราก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ อ่า เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ
ใบเสร็จแบบนี้เนี่ยได้รับบ่อยมากนะคะ เดี๋ยวชี้ให้ดูนะคะว่าชื่อแบงค์เนี่ยไม่ครบนะคะ อย่างอื่นจะไม่บอกเยอะนะคะ เพราะมีแก๊งของสแกมเมอร์แอบแฝงเข้ามาถามแอดมินด้วยนะ แอดมินรู้ว่าใครเป็นใครนะ แต่เราไม่บอกนะคะ เพราะคำถามของคุณเนี่ยไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ คุณมาหลอกถามข้อมูลอย่างเดียวนะ สองใบหลังก็เหมือนกันนะคะ ชื่อแบงค์มาไม่ครบนะ และระยะห่างการแสดงตัวเลขอะไรเนี่ย มันไม่ใช่รูปแบบของแบงค์นะคะ อ่า มาต่อเลยนะคะ การแสดงชื่อแบงค์ไม่ครบ การแสดงสกุลเงินตัวเลขมันไม่ถูกต้องตามหลักของธนาคารทั่วไปค่ะ และ ไททอลของใบเสร็จเนี่ยเป็นใบนำฝากนะคะ ใบนี้ก็ยิ่งตลกเลยค่ะ มีคำว่า to ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าคุณจะส่งให้ใครนะ ใบนี้ก็ชื่อแบงค์นะ สกุลเงิน การแสดงตัวเลขนะคะ ใบนี้ก็มีร่องรอยการแก้ไข การแสดงสกุลเงิน และบอกว่าวิธีการจ่ายเนี่ยเป็นประเภทสวิปนะคะ อันนี้ตลกชะมัดเลยค่ะ ใบนี้เนี่ยเหมือนสแกมเมอร์สร้างขึ้นมาเองนะคะ มีการบอกด้วยว่านี่คือใบเสร็จของคุณนะ ขอบคุณมาก และมีร่องรอยการแก้ไขเยอะมากนะ ถ้าทุกคนสังเกตดูเนี่ย ตรงที่แอดมินขีดเส้นไว้นะคะ เป็นรอยแก้ไขชัดมากนะคะ เวลาใครส่งใบเสร็จมาเนี่ย ซูมเข้าไปดูก่อนนะคะ ใบสลิปแบบนี้มีความน่ารักแอบแฝงอยู่นะคะ มีการใส่คำว่า oops โอนเงินแล้วนะ แต่ยังไม่สำเร็จ ต้องรออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะสำเร็จ คุณจะต้องไปซื้อ Razer Gold Pink หรือ Google Pay ค่ะ มันคืออะไรคะ คือบัตรเติมเงินหรือบัตรเติมเกมค่ะ ส่วนใบนี้การแสดงสกุลเงินผิดหลักการโอนเงินระหว่างประเทศนะ และชื่อผู้โอนคือเดวิดนะ ส่วนใบเสร็จกลุ่มนี้น่ะนอกจากจะโชว์ยอดเงินที่โอนให้เหยื่อแล้ว ยังโชว์ยอดเงินคงเหลือในบัญชีนะ มันโชว์เพื่ออะไรคะ ต้องการให้เรารู้ว่าเขามีเงินในบัญชีเยอะค่ะ ส่วนสองใบนี้เนี่ย การแสดงตัวเลขสกุลเงิน ผิดหลักการแสดงตัวเลขของธนาคารนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นสแกมเมอร์ที่ขี้เกียจที่สุดนะคะ ใส่แต่ยอดเงินและชื่อผู้รับเงินอย่างเดียว อย่างอื่นไม่มีอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็แจ้งว่าโอนเงินสำเร็จแล้วครับ หลังจากนั้นก็จะแจ้งให้เราจ่ายค่าโน่นค่านี่เยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มมั่วค่ะ มั่วไปหมดนะคะ ขอ ไลน์ ไอ ดี ส่งจดหมายมาแจ้งให้ผู้รับเงินติดต่อกับธนาคารต้นทาง ซึ่งมันผิดหลักหมดเลยนะคะ หนึ่ง เราไม่ใช้ ไลน์ ไอ ดี ในการ โอนเงินระหว่างประเทศ สอง ธนาคารต้นทางต้องติดต่อกับผู้ส่งเงินอย่างเดียว ไม่ใช่ผู้รับเงินในประเทศไทยนะคะ
โอเคจ้า ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรเนี่ย ก็ฝากข้อความไว้ได้นะคะ หรือเข้าไปดูในเคสที่แอดมินเคยอธิบายไปแล้วนะคะ ถ้าเราดูแล้วเราเข้าใจนะคะ เราก็จะได้รู้ทันสแกมเมอร์ไม่โดนหลอกนะคะ บางครั้งเนี่ยแอดมินจะไม่ค่อยมีเวลามาตอบ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยมีคนโดนหลอกเยอะมาก ถามเข้ามาไม่ต่ำกว่า สิบ คนต่อวันนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยคอยเตือนสติตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าไม่มีใครอยู่ดีๆจะโอนเงินมาให้เราใช้นะคะ ถ้าเรายังไม่ได้แต่งงานกับเขา ยังไม่ได้ไปจดทะเบียนสมรสนะ คำว่าแต่งงานเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาพูดคุยกันออนไลน์ว่าคุณเป็นเมียฉัน คุณเป็นภรรยาฉัน แล้วหมายถึงว่าคุณแต่งงานกันแล้ว ไม่ใช่แบบนี้นะคะ หมายถึงว่าคุณสองคนเนี่ยได้ ไปจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนี่ย แบบนั้นแหละถึงจะมีโอกาสที่จะโอนเงินมาให้คุณใช้นะคะ โอเคจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย.